สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น The Mask Singer กัน ข้อที่ 1 ดี อะไรวะ แม่ง อ่าน อะไรก็แล้ว เออ ก็ไม่น่า ไฟน่า อะไรวะ หน้ากากพูดเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ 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 เฮ้ย ไม่ถูก โอ้ย นี่ยังพูดคนในกากอะไรมาไม่รู้ นี่ นี่ไง เจ้าเวหา โอ้สิ ดูดิว่าคุณจะตอบได้ไหม เย้ ผิดข้อเดียวเองอะ หน้ากาก นั่นคืออะไรวะ อะไรวะ ทำไมต้องเธอ ทำไมต้องเธอ โอ้ป่า ชาวล็อก ไม่แบบไม่ได้ตอบอีกชีวิตแบบนี้นะเนี่ย แข่งขันในกรุ๊ปอะไร พี่ ข้อที่ 8 อุ้ย เหี้ย ชิบหาย KP 500 เหรอ หน้ากากเขียว ข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่ 8 ข้อสุดท้าย ไฟนอล สีเขียว เฮ้ย มีคนผิดว่ะ เย้ ไม่ได้ 8 ได้ 8 เออ ก็วันนี้สวัสดีครับ ลาก่อน ทำอย่างเงี้ย ครับ